เจ้าสบายดีเลยเบืดทุกคนมอนี่มาเอเกี่ยวหอมบัวแดงแต่ค่อยชิใายแป้งเขาเจ้าอันมอนั้นป้าค่อยเห็ดให้เบิ่งแล้วมันรกบมันบ่อมน้ำมันเก็บได้ดุ่นงามๆมือนั้นเราเห็ดให้เบิ่งเดี๋ยวมาเฮ็ดมาเห็ดต้มน้ำกันว่าหน้าตาที่เป็นไปเปที่เป็นคือป้าพาเห็ดบัวบุหรือว่าสิออกมาแบบไดสาวแป้ง ขาจะเอาใส่ละคุณให้ให้เข้าแป้งนิดนึงแล,แล้วจะไปทอดน้ำมันคือข้าเจียวธรรมดาแหละตายแต่ต่างแต่ใส่แป้งเหมือนสาวขี้นะเราเห็นให้เบึง้งน้ำงาม,งามโกบฮอดมันนี่กันยังรอบอยู่โบอมน้ำมันบ้างอย่างแห้งเดี๋ยวไปใส่หม้อไล้ใิ่ไหมบึงหม้อน้ำมันรก็ไ,ได้แล้วนะ เอาอันนี้ลงเลยตื้นสองเทื้าตัวหมอหน้อยเดี๋ยวหน้าตาจะเป็นแดดแดดท่าบึง อันนี้กัยังไม่เคยลองพี่เจักเทื่อสีเหลืองเหลืองหนึ่นึงแหละเดี๋ยวถ่ายอีกจักหน่อยก็ดีได้ละนี่เดี๋ยวทายอีกจักหน่อยให้มันเหลืองอีกหนึ่งนึงกันได้แล้วทุกคน เดี๋ยวตักออกก่อนเดี๋ยวขอวนะอ,อนุญาตตักออกก่อนทุกคนหน้าตามันจะได้แบบนี้แห้งบ่มันเนาะนเดี๋ยวสิต้มเขาเปียกกินตอนได้แล้วเด้อเจียวแห้งดีบ่มันบางอย่างเดี๋ยวเสียใส่กับข้าวเปียกข้าวเปียกกระต้มแล้วละ มีสับักเขียวกินตัวเปียกเส้นนํากันกอบดีเลยสําหรับคลิปนี้จะได้เท่านี้เนาะเอ่ออนุญาตไปกิน ต้มเส้นเขาเปียกกันเราให้กิ่นเบิรงเดอร์ทอดใส่แป้งเขาเจ้าแห้งเลยอบมีมันบ่มีอย่างเลยขอบใจเด้อบอทุกคนบ๊ายบาย